กายธรรม จิต เป็นกายชั้นในสุดของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ เป็นอยู่ และดำรงไว้ซึ่งความรู้ของตนเองตลอดทุกกาลสมัย โดยมิได้เกิดจากเหตุปัจจัยทำให้มีให้เป็นเลย แลเห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ ความรู้ของคนก็รู้อย่างคน ความรู้ของสัตว์ก็รู้อย่างสัตว์ ความรู้ของพระพรหมก็รู้อย่างพระพรหม ต่างกันเป็นพวกๆ ไป มีปรากฏอยู่ในอังคันสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่ากายธรรมก็ดี กายพรหมก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อของตถาคตทั้งสิ้น ไม่เคยเกิด ไม่เคยดับตายหายสูญไปไหนเลย กายธรรมนี้เมื่อได้เข้ามาอยู่ในโลก คือเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็ดี ก็เป็นประธานของสังขารธรรมทั้งหลาย และมีคุณภาพปราดเปรียวว่องไวในการเคลื่อนตัวไปรับรู้อารมณ์ได้อย่างรวดเร็วที่สุด ไม่มีวัตถุทึบอย่างใดขวางกั้นไว้ได้เลย และอยู่เหนือการเกิดการตายของสังขารธรรมอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือกายธรรมเป็นอมตะธรรม ทิสมานกายหมายถึงเป็นความปรากฏเห็นของกาย ส่วนอทิสมานกายหมายถึงเป็นความไม่ปรากฏเห็นของกาย เช่น พระอินทร์หรือท้าวสักกะในมโหสถชาดกทำอทิสมานกายความว่า ขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชทอดพระเนตรดูมนุษย์โลก ทรงทราบว่าพระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์มารดา ทรงคิดว่าควรเราจะทำพระพุทธทางกูลนี้ให้ปรากฏในโลก ทั้งเทวโลก จึงเสด็จมาด้วยอธิสมานกาย ไม่มีใครเห็นพระองค์ ในเวลาที่พระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์มารดา วางแท่งโอสถแห่งหนึ่งที่หัตถ์แห่งพระมหาสัตว์นั้น แล้วเสด็จกลับไปยังทิพย์วิมานแห่งตนทีเดียว อันร่างกายมนุษย์ของเราทุกคนนี้ นอกจากจะมีกายทิพย์ พวกเราทุกคนยังมีกายธรรม เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในดวงวิญญาณของตัวเรา เพียงแต่มนุษย์ทั้งหลายสนใจหรือตั้งมั่นที่จะหันกลับเข้ามาโลกภายในของตนเองหรือไม่ คำว่าคนเหนือชะตา หมายถึงคนที่พัฒนาและก็เข้าถึงโลกภายในของตนเอง เข้าไปดูกายธรรม กายทิพย์ กายใน กายแสง เมื่อโลกภายในของคุณเปลี่ยนแปลง โลกข้างนอกก็จะเป็นคนเหนือดวงในที่สุด ไม่ว่าท่านต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยวิธีใด การฝึกฝนหันกลับเข้ามาหาโลกภายในของตนเอง เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้วิญญาณของท่านก้าวหน้าได้อย่างถาวร ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เรียกเชิญญาณบารมี พิสูจน์กายในกายทิพย์กายแสงกว่า 800 ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะ